สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกัน ของคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ มาดูกันนะคะ สิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู ลัคนาธนูในช่วง ปลายเดือนเนาะ สิบห้า วันสุดท้ายของเดือนมิถุนายนนะคะ สิบหก ถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ การงานการเงินความรักเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ และช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างเนาะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ บางคนก็อาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ แล้วแต่พลังงานที่เราจูนกันติดเนาะ มาดูกันค่ะ การงานการเงินความรักคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนู ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ เราอธิษฐานให้อ่านได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะคะ มา อืม The Judgment Judgment เป็นลักษณะของกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเนาะ มันเป็นลักษณะของผลกรรมที่คุณทำ กรรมก็คือการกระทำเนาะ การกระทำที่คุณได้ทำมา ตอนนี้มันกำลังจะส่งผล ตอบสนอง ถ้าคุณทำดีคุณก็ได้รับกรรมดี ถ้าคุณได้ทำชั่ว คุณทำไม่ดี สิ่งไม่ดีก็จะตอบสนองหาคุณเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ ถ้าแบบในแบบสายมูเนาะ เขาก็จะเป็นประมาณว่า เอ่อ นางฟ้า เทวดา จักรวาล รับรู้ รับทราบในสิ่งที่คุณทำนะคะ ตอนนี้เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนาะ สายมูก็จะเป็นประมาณสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเนาะ เขารับรู้รับทราบและเขาได้รับบุญกุศลที่คุณได้ทำ บางคนอาจจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันบังเกิดเป็นผลแห่งบุญเนี่ย เจ้ากรรมนายเวรเขารับรู้รับทราบ และตอนนี้เขากำลังจะปลดปล่อย เหมือนชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น โอกาสใหม่ๆ เรื่องดีๆใหม่ๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เนาะ แล้วมันเหมือนกำลังจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามา มันจะทำให้เหมือนชีวิตของคุณมันจะ อืม ใครเป็นหนี้อยู่ก็จะแบบปลดหนี้ได้ แล้วก็ชีวิตมันจะแบบค่อยๆราบรื่นขึ้นนะคะ มีเงินที่กำลังจะได้มาจาก ครอบครัวบรรพบุรุษ เขาเรียกว่าเป็นเงิน เงินมาจาก เขาเรียกว่าอะไร ตก ตกเบิก ตกทอด มี ที่เขาเรียกว่าอะไร มีครอบครัวสนับสนุนหนุนหลังในเรื่องของการเงินน่ะ มรดกอ่ะ เออ ประมาณว่ามีใครบางคนอาจจะกำลังจะได้ทรัพย์สินมรดกนะคะ มาดูกันต่อนะคะ การงานการเงินความรักคนที่เกิดราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อืม The Star เห็นไหม มันจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาจริงๆนั่นแหละนะคำอธิษฐานคำขอพรที่คุณร้องขอที่คุณตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็นึกเอาไว้เสมอในเรื่องของเรื่องดีๆนะมันกำลังจะส่งผลมาหาคุณแล้วเร็วๆนี้นะคะชีวิตของคุณมันกำลังจะค่อยๆราบรื่นขึ้นใครสวดมนต์ใครปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ มันเป็นลักษณะของอะไรที่มันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นการเงินก็เหมือนกันคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เงินก้อนหนึ่งมาปลดหนี้นะเนี่ย พอปลดหนี้ได้แล้วเหมือนชีวิตของคุณจะค่อยๆราบรื่นจะค่อยๆพัฒนาอยากทำอะไรก็จะได้ลงมือทำในตอนนี้นะคะ หรืออีกในหนึ่ง The Star หมายถึงดาราคุณกำลังจะโด่งดังมีชื่อเสียงใครที่ทำงานที่เป็น ทำงานที่อยู่ในหน้าจอ เอ็ม ซี ยูทูบเบอร์ เป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรทั้งหลายเนี่ยคุณจะโด่งดังคุณจะมีชื่อเสียงคุณจะมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้น นะคะ ดูกันต่อนะ การงานการเงินความรักโชคลาภราศีธนูลัคนาธนูนะคะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายนนี้เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะขอให้พี่ไพ่ช่วยบอกหน่อยนะ หืม The Death The Death เป็นลักษณะของ อืมก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเจอกับมรสุมชีวิตชีวิตที่ เขาเรียกว่า หนักหนาหนักหนาสาหัสมาก่อนหน้านี้เนอะมันเหมือนแบบเราต้องเจอเจอกับอุปสรรคมากมายที่เข้ามาตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะเหมือนคุณต่อสู้มาอย่างหนักไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานในเรื่องของร่างกายสุขภาพในเรื่องของความรักตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังจะจบและคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่อะไรดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแต่คุณต้องจบจากปัญหาเดิมเนาะบางคนอาจจะออกจากงานเดิมบางคนอาจจะออกจากที่เดิมที่มันไม่ตอบโจทย์เนาะหรือออกจากความสัมพันธ์เดิมๆที่อยู่แล้วมัน มีแต่ทำให้ทุกข์ใจเนี่ยเหมือนตอนนี้พอมันจบเรื่องเดิมๆแก้ไขปัญหาเรื่องเดิมๆได้แล้วเนี่ยตอนนี้คุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่ทำมีอะไรดีๆที่กำลังจะเข้ามาเป็นสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะคะ อืม Seven of Swords เจ็ดดาบเนาะช่วงนี้เหมือนคุณเองก็มีความคิดมันเป็นความคิดลักษณะของคนที่แยบยลหรือคนที่ อืมใช้กลโกง มีเล่ห์เหลี่ยม ก็ต้องระวังเนาะพี่ไพ่เขาออกมาเตือนด้วยเหมือนกันว่าถ้าไม่เป็นคุณเองที่เป็นคนที่คิดอะไรแยบยลก็อาจจะเจอเจอกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมมีกลอุบาย คิดอะไรที่แบบ ทำให้ต้องมีเรื่องของการเดือดร้อนเข้ามาด้วยเหมือนกัน เพราะมันเป็นไพ่ดาบเนาะไพ่ดาบเป็นลักษณะของอุปสรรคและปัญหานะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะกำลังเดินทาง เดินทางไปไกล บางคนอาจจะไปไกลถึงต่างประเทศเนาะมันเป็นลักษณะของการพลิกผันชีวิตกำลังจะพลิกฟื้นเนาะกำลังจะพลิกเปลี่ยน บางคนอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสถานที่การเดินทางก็อาจจะเข้ามานะคะ บางคนอาจจะมีโชคในเรื่องของเงินเงินที่มาจากการพนันนะการพนันมันเป็นการสุ่มเสี่ยงนะอันนี้ไพ่ดาบเขามาเตือนด้วยเหมือนกันนะคะ อย่าสุ่มเสี่ยง อย่าเล่น <laughs> อย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าเยอะอ่ะอย่า อืมซึ่งนิดๆหน่อยๆพอติดไว้ได้เนาะนะมันเป็นเรื่องของการพนันที่กำลังจะเข้ามาด้วยนะคะ ดูกันต่อนะคะ บางคนอาจจะมีโชคจากเขาเรียกว่าอะไรตัวเลข ที่มาจากความตายอ่ะ อืมหรืออาจจะเป็นลักษณะของ คุณอาจจะได้ไปงานสีดำงานศพงานอะไรมาในช่วงเนี้ยนะเนี่ยมันมีตัวเลขที่มาจากความตาย เนาะในในไพ่เขาบอกประมาณนี้นะคะ ดูกันต่อนะคะราศีธนูลัคนาธนู สิบหกถึงสามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะเรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ อืม Ten of Wands งานหนักงานหนักงานเยอะกำลังจะมีงานเข้ามาเนาะเขาอยาก มันเหมือนเป็นลักษณะของเอ่อการให้เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมรับมือกับงานที่กำลังจะเข้ามาอย่างเหมือนแบบเป็นภาระที่ต้องแบกเอาไว้อะเนาะคุณอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่ มากกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นก็เลยต้องแบกภาระในเรื่องของงานมากกว่าคนอื่นนะคะถ้าถ้าแบบเป็นคนที่ทำงานในบริษัททำงานประจำอะนะคะแต่ถ้าเป็นคนที่ทำงานที่เป็นลักษณะของเป็นเจ้านายตนเองก็จะมีงานเข้ามาเยอะในช่วงนี้นะคะงานเข้ามาเยอะก็เตรียมรับมือกับงานนะคะงานเยอะเงินก็เยอะเช่นกันนะคะอย่าไปท้อเนาะ อืม หรือในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็อาจจะเป็นลักษณะของการอาการปวดคอบ่าหลังนะคะอาการเจ็บหลัง เนาะ มาจากการงานเยอะเนี่ยเห็นไหมงานเยอะจริงๆด้วยแต่เห็นไหมอย่างที่เราบอกงานเยอะเงินก็เยอะเช่นกันแปดเหรียญนะคะแปดเหรียญเป็นลักษณะของคนที่อุตสาหะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานด้วยความขยันหมั่นเพียรอดทนทำอย่างสม่ำเสมอและงานที่คุณทำอยู่มันต้องเป็นคุณเท่านั้นที่ต้องลงมือทำงานชิ้นนี้มันถึงจะผ่านมันถึงจะสำเร็จมันถึงจะลุล่วงนะคะช่วงนี้เขาอยากให้คุณขยันเอาไว้เยอะๆนะคะตั้งใจทำงานเอาไว้เยอะๆนะคะแล้วสิ่งที่ตามมามันก็คือเงินแปดเหรียญมันคือเม็ดเงินเงินก้อนใหญ่นะที่กำลังจะเข้ามาพร้อมกับงานด้วยนะคะ อืมหรือบางคนอาจอาจจะมีโชคจากการเสี่ยงก็ได้เนี่ยเลขของ คนที่เพิ่งไปงานศพมานะ อืม Ten of Cups อื้อหือมีความสุขดีนะคะ สิบถ้วยเนาะชีวิตของคุณมีความสุขดีนะถึงจะมีงานเยอะมีอะไรแต่ว่าคุณบริหารในเรื่องของความสุขได้เป็นอย่างดีความสุขที่มาจากครอบครัวมาจากความอบอุ่นมาจาก เขาเรียกว่ามาจากภายในของคุณเองมาจากครอบครัวที่อบอุ่นคุณมีครอบครัวที่เป็นครอบครัวใหญ่นะมีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานให้การสนับสนุนให้ความรักให้ความเอ็นดูกับคุณเป็นอย่างดีนะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะ คิดอยากจะมีครอบครัวเป็นของตนเองอ่ะได้แต่งงานได้มีครอบครัวได้มีลูกได้มีบุตรในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ดูต่อนะคะการงานการเงินความรักโชคลาภสิ่งใดที่ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีธนู มาอืม The Empress เห็นไหมคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเป็นแม่สูง The Empress หมายถึงราชินีหมายถึงคนที่มีเมตตาหมายถึงคนที่มีลักษณะของความเป็นแม่สูงมีจิตใจเมตตาอบอ้อมอารีคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอเนาะถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ กำลังจะได้ขยับขยายยกย้ายเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตำแหน่ง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปในตำแหน่งงานที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะการเงินเนี่ย The Empress เขาเป็นราชินีนะคุณนั่งอยู่บนกองเงินกองทองเลยนะคะคุณมีกินมีใช้เหลือกินเหลือเก็บนะคะหลังจากที่ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนแปลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้ชีวิตของคุณจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมากเลยนะคะใครอยากมีลูกมีบุตรช่วงนี้ให้นอนหลับพักผ่อนเยอะๆนะคะทำร่างกายให้สมบูรณ์ให้แข็งแรงนะคะมีเกณฑ์นะ การเงินดีการงานดีความรักก็ดีนะคะความรักดีอบอุ่นมีครอบครัวที่อบอุ่นแข็งแรงนะคะ ดูกันต่อนะ ชีวิตของคุณแบบกำลังจะพัฒนาก้าวไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ อุปสรรคใดๆ มันจะค่อยๆคลี่คลาย คือถ้าเรามีปัญหาเราอยากบอกว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะทุกอย่างมันจะต้องใช้เวลาในการแก้ไขปัญหาและอุปสรรคแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นเองนะคะ อืม สามถ้วยไหมคุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เฉลิมฉลองมั่นหมายแต่งงานจริงๆเนี่ย อืม มีคนถ้าใครที่แบบศึกษาดูใจเนี่ยมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เอ่อตกลง ตกลงในเรื่องของการ อยู่ด้วยกันแต่งงานกันมีความสุขนะทำมีทั้งสิบถ้วยมีทั้งสามถ้วยเลยเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองการได้สังสรรค์เจอเจอเพื่อนฝูงผู้คน นะคะการได้ยินดีปรีดากับอะไรสักอย่างที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตเนาะอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสุขหรือการได้ ได้มั่นหมายแต่งงานการมีครอบครัวนะคะการได้มีลูกมีบุตรเนาะบางคนอาจจะได้ฉลองตรงนี้ก็ได้นะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ราศีธนูลัคนาธนู สิบหกถึง สามสิบ มิถุนายนนะคะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกนะคะ บางคนอาจจะมีเงินก้อนหนึ่งเข้ามาให้ได้ฉลองก็ได้นะคะเนี่ย อืม The High Priestess นะคะ High Priestess เป็นลักษณะของไพ่นักบวชหญิงเนาะ คุณอาจจะอยาก ฝึกสมาธิ ทำสมาธิ สวดมนต์ ปฏิบัติธรรม เข้าวัดในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ เป็นไพ่นักบวชเนาะ หรืออีกในนึง เป็นลักษณะของคนที่ มี sixth sense มีญาณสัมผัส เขาเรียกอะไร มีจิตสัมผัสอะ มี sixth sense เนี่ย เชื่อ sense ของตนเอง และช่วงนี้ sense คุณแม่นนะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ ช่วงนี้บริหารเสน่ห์ให้ดีๆนะคะ แล้วมันจะแบบทำให้คุณ ได้เจอเจอกับสิ่งที่ดีๆที่กำลังจะเข้ามานะคะ แต่ถ้าใครบางคนที่ยังโสดอยู่ ถ้ามีคนใคร ใครที่แบบอยากคุยอยากศึกษา ช่วงนี้ให้ ศึกษาเขาให้ละเอียด มองไปให้ดูให้ลึกคนรอบข้างครอบครัวเขาเป็นยังไง เขามีคนอื่นแล้วหรือยังให้ระวัง เราไปเป็นมือที่สามของคนอื่น หรือ เขามีคนอื่นซ่อนเร้นอยู่ก็ต้องระวังนะคะ ต้องระวังเนาะ แล้วอันนี้ The High Priestess เขาเป็นลักษณะของไพ่หมายเลขสองด้วยนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะ ก็ต้องดูให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ย คุณเป็นคนที่มี Sixth Sense เนาะ งานที่คุณทำแล้วเหมาะเนี่ย มันอาจจะเป็นงานที่ให้คำปรึกษากับคนอื่น ให้คำปรึกษาพูดคุยนักจิตวิทยา งานที่ใช้ความละเอียดอ่อน ตัวเลขบัญชีการเงินเงี้ย คุณก็ถนัดนะ คุณก็ทำงานตรงนี้ได้ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นนักอ่านไพ่แม่หมอพยากรณ์นักพยากรณ์เลยก็ได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่ ให้คำปรึกษาคนอื่นได้ ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็มีคนชอบมาให้ ให้อยากอยากให้คุณพูดคุยปรึกษาหารืออยู่ในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ เป็นลักษณะของอืม คนที่มีความละเอียดมีความรอบคอบนะคะ เป็นคนที่ช่วงนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในตัวของคุณเองเนี่ยช่วงนี้เหมือนอารมณ์ของคุณก็จะขึ้นขึ้นลงลงเนอะมีความย้อนแย้งแบบเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินสูงติดติดหน่อยเนาะ เออ จะแบบ เดี๋ยว ตอนเช้าอารมณ์ดี ตอนเย็นอารมณ์เสียอะไรประมาณนี้นะ ช่วงนี้ก็อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงนะคะ เป็นคนที่ อืมมีชอบเก็บงำความลับ เอาไว้ในใจแต่ High Priestess เขาเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนเนาะ เป็นคนค่อนข้างเข้าใจยากแล้วก็มีอารมณ์อ่อนไหวเนาะ ในช่วงนี้เขาอาจจะเก็บงำความเศร้าอะไรไว้ในใจลึกๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่ช่างสังเกตละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อืม งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยๆงามๆเนี่ยคุณก็ทำได้ดีนะ ขายของอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับ ของสวยงามดูแลผิวครีมอะไรพวกนี้คุณก็จะทำได้ดีนะคะแต่ถ้าเป็นในเรื่องของ ของงานของคนของการต้องเจอเจอผู้คนคนอื่นในช่วงนี้นะก็ต้องระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีหรือการนำตัวเองตัวคุณอะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะเปรียบเทียบผลงานเปรียบเทียบชิ้นงานหรือเปรียบเทียบว่าเออคนอื่นเขา ทำอะไรได้บ้างแล้วเราทำอะไรได้บ้างประมาณนี้เนาะก็อย่าไปคิดมากนะคะเพราะว่า The High Priestess เขาเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวและคิดง่ายคิดมากง่ายเนาะประมาณนี้นะคะ อืมสุขภาพในช่วงนี้ก็ให้ระวังในเรื่องของอาการผดผื่น ผดผื่นภูมิแพ้การปวดท้องผู้หญิงเนาะปวดท้องของผู้หญิงอ่ะก็ระวังในช่วงนี้อาจจะแบบมีช่วงนี้ที่จะแบบ ที่ต้องระวังขึ้นมาช่วงปลายเดือนนะคะหรือช่วงนี้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ เนื่องด้วยที่ The High Priestess เขาเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนได้ง่ายก็ให้ อืม เขาเรียกว่า ดูจิตดูใจตนเองเยอะๆเนาะอย่าพลิกผันไปตามอารมณ์หรือสิ่งแวดล้อมง่ายมันมีมันเป็นลักษณะของคนที่หงุดหงิดง่ายในช่วงนี้นะคะแต่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มีเสน่ห์กับ กับกับ กับคนอื่นอ่ะเออ นะคะในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้อาจจะใช้เงินเก่ง หาเงินมาได้ก็ใช้เงินเก่งด้วยเช่นกันนะใช้เงินเก่งแล้วก็ คุณเป็นคนที่ใช้เงินตามใจตนเองอยากซื้อก็จะซื้อ หรือบางทีอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดอยู่ก็ใช้วิธีการ ใช้เงินช็อปอะช็อปบำบัดอะเออช็อปบำบัดแล้วเดี๋ยวแบบ ฉันได้ซื้อแล้วเดี๋ยวฉันก็จะอารมณ์ดีขึ้นเองเนี่ยช่วงนี้ใช้เงินเยอะนะคะก็ให้วางแผนในเรื่องของการเก็บเงินออมเงินการใช้เงินให้ชัดเจนให้ละเอียดให้มากกว่านี้นะคะในช่วงนี้นะโอเคนะคะราศีธนูลัคนาธนูเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้รับไว้เป็นพลังงานดีๆพลังงานบวกๆนะคะใครสนใจอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราก็ติดต่อได้นะคะปรึกษาพูดคุยได้นะคะ หรือ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะรบกวนช่วยกดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะให้ช่องมันพัฒนามันเติบโตนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักทุกขวัญทุกกำลังใจที่ส่งมาให้แม่หมอเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ